สวัสดีครับผม ทุกๆ คนนะครับ วันนี้ผมไปซื้อมานะครับผม มันคือหอยเชอรี่ที่ผ่านการลวกมาแล้วจากแม่ค้านะครับ ผมจะเอามาทำเมนูหอยเชอรี่ผัดใบโหระพานะครับ วิธีการทำ <coughs> จะเป็นจะใดนะครับ ตวยผมไปผ่อได้ตี้ในครัวเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตี้เฮาจะเข้าครัวนะครับ เฮาเอาหอยนี้ไปลวกแหมกำนะครับ เพื่อสุขอนามัยตี้ดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม พร้อมแล้วนะครับทุกคน ดูกันได้เลยนะครับ น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ พริกกับกระเทียม หอยเชอรี่ที่ลวกแล้ว น้ำมันหอย หรือว่าซอสหอยนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำสะอาด ใบโหระพา ปิดแก๊ส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเมนูหอยเชอรี่ผัดใบโหระพาแซ่บแซ่บ นี่ เดี๋ยวเราจะลองหื้อหนูทดลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ มาแล้วหนูทดลอง <laughs> จิม ลำบ่ยิ่งหย่อนกว่าหอยลายผัดใบโหระพาเลยนะครับ รสชาติมันกรุบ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 เหมือนปลาหมึก แล้วก็ความหอมของโหระพาเนี่ยสุดยอด เพื่อนๆ ลองไปทำกันดูนะครับ รับรองเลยครับว่าเมนูนี้เด็ดจริงๆ บ๊ายบาย กินข้าวก่อนนะครับ